อาหารสุดแปลกจากอินเดีย หมากห่อไฟ เสิร์ฟความร้อนแรง ยัดให้ถึงในปาก วัฒนธรรมการกินหมากในไทยนั้น สมัยโบราณเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นสุดฮิต เป็นที่นิยมทั้งหนุ่มสาว เคี้ยวเพลินกันทั้งวัน แต่หมากไม่ได้มีเพียงในประเทศไทยเท่านั้น การกินหมากยังเป็นที่นิยมในอินเดียอีกด้วย ซึ่งในอินเดียจะเรียกหมากว่า แพน ที่แปลว่าใบไม้ สามารถซื้อหาได้ทั่วไปตามร้านขายบุหรี่ ส่วนมากจะอยู่ตามริมถนนและสี่แยก แต่ในครั้งนี้เราจะพาไปพบกับแฟชั่นการกินหมากแบบใหม่ของอินเดีย ที่ตอนนี้กำลังฮิตสุดๆ กับการกินหมากห่อไฟ หรือ Fire Pan Fire Pan ของกินเล่นริมทางสุดฮิตจากอินเดีย ที่มีลักษณะเหมือนหมาก หรือเมี่ยงคำของไทยเรา และมันแปลกตรงที่มีการจุดเปลวไฟร้อนๆ แล้วก็โซ้ยเข้าปากไปเลยทันที พราดูแมน ชูก้า เขาและครอบครัวดูแลกิจการอาหารริมถนนที่เมืองนิวเดลี ในอินเดียมาประมาณ ยี่สิบ ปี แต่ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาตั้งแต่เขาขายเจ้าหมากห่อไฟนี้ เขาได้ค้นพบเมนูสุดแปลกนี้จากพนักงานคนหนึ่งที่มีแนวคิดการจุดไฟในหมากก่อนที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้า มีลูกค้าชาวอินเดียผู้หนึ่งมีอาการเจ็บคอและมีแผลในปาก เขาได้ทานหมากห่อไฟนี้ทุกวันจนอาการดีขึ้น จึงเกิดเรื่องเล่าปากต่อปากว่ามันรักษาอาการต่างๆได้ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ใครๆก็อยากจะมาลองลิ้มชิมรสเจ้าหมากห่อไฟนี้ ผู้คนก็พากันยืนมองดูการเสิร์ฟสุดพิสดารหมากห่อไฟอยู่เต็มริมถนน แล้วก็ต้องตัดสินใจลองทานสักคำ เพราะความแปลกใหม่ของมัน ส่วนผสมของหมากห่อไฟ ประกอบไปด้วยเม็ดยี่หร่า ใบกระวาน มะพร้าวขูด และน้ำเชื่อม วางบนใบพลู ก่อนจะจุดไฟเผาและรับประทานเข้าปาก ทุกคนคงรู้ดีว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ทุกคนต่างกลัวเมื่อได้เห็นมันครั้งแรก แต่ก็ยังยืนยันได้เลยว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เหมือนมันเป็นการกินหมากปกติทั่วไป ทั้งปลอดภัยและไม่ทำให้ใครบาดเจ็บแน่นอน